มา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ขอดม ดีมีคะได้ กลับมาแบบว่าดมในแง่นั้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะแบบว่าดมน้ำหอมที่แบบเป็นแบรนด์ที่เราเคยแบบรีวิวกันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ Giorgio Armani สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ Giorgio Armani นะคะ ตบมือให้เขาหน่อย นะคะ เขาก็แบบว่าส่งน้ำหอมลายอื่นมาให้ลองนะคะ คือพอแล้วค่ะ รักมากจริงนะคะ ตบยาวมากนะคะ คือก่อนหน้านั้นนะเราก็ได้ดมลายที่เป็นซิกันไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะได้ดมลายที่มีนามสกุล di GIOIA นะคะ คือน้ำหอมของ Armani เนี่ยก็พูดตรงว่าเป็นน้ำหอมที่ เฮ้ย มันหอมว่ะคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปดูลายนี้นะคะ ใครมีน้ำหอม Armani ที่แบบว่าชอบอีกมาป้ายยาได้เลยนะคะ ฉันรู้สึกว่ากลิ่นมันแบบ มันทำกลิ่นได้ดี กลิ่น fresh ก็ทำได้ดี กลิ่นแบบ ทำดีอ่ะ งงมาก ในแง่นั้น อ่ะ โอเค วันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างมี story ในการที่ตีความละกัน ตีความแบบกลิ่นของสายลมแสงแดด กลิ่นของแบบว่าท้องฟ้าอะไรในแง่นั้นนะคะ สายลมมาค่ะ ลมแรงมาก เหมือนแบบลมพวกแบบรถฟอร์มูล่าวันมากกว่านะคะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตระกูล di GIOIA นั้นนะคะ มันจะมีตัวไหนบ้าง แล้วก็กลิ่นเป็นยังไงบ้างนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ อ่ะ โอเค ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัว Acquadigioia ที่ฉันอ่านผิดไปมาอยู่ตอนแบบว่าคลิปแล้วๆนะคะ มันเป็นตระกูลที่ก่อนหน้านั้นมันจะมี Acqua di Gio ใช่ไหม Gio เฉยๆ ซึ่งตัวนี้มันเป็น Gioia นะคะ คือมันก็จะเป็นแบบว่าไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็ต้องดูดีๆว่ามันเป็นแบบว่า Gio ซื่อๆ หรือว่าGioia อันนี้เป็น Gioia นะคะ Acquadigioia เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแพ็กเกจที่มันเป็น แก้วใสๆใช่ไหม แล้วก็เป็นฝาแบบ คือมโนเอา คือนึกภาพเอาคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจเก่า แต่วันนี้เราจะให้ดูคือเป็นแพ็กเกจใหม่ แล้วก็เป็นแพ็กเกจใหม่หมดเลยในตระกูลตรงนี้นะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยกับตัวที่เขาแบบว่าโด่งดังมาก เป็นกลิ่นที่เชื่อว่าหลายคนชอบนะคะ นั่นก็คือ Acqua di Gioia ตัวนี้นะคะ เป็นสีแบบอมแบบเขียวๆฟ้าๆ Aqua คือเป็นพวกแบบว่าเป็นน้ำๆในแง่นั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าน้ำหอมพวกเนี้ย มันมี story ในการตีความ ก็คือเขาจะตีความเป็นกลิ่นอื่นๆใดๆที่ไม่ได้บอกมาว่าข้างในอ่ะมันเป็นกลิ่นอะไรในชื่อนึกออกไหม อย่างแบบอ่ะน้ำหอมอื่นๆ เช่นพวก rose หรือว่าพวกแบบ วานิลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บางทีมันก็จะแบบบอกมาเลยในชื่ออะไรพวกนี้เนอะแต่เนี้ยมันคือการตีความกลิ่นเป็นแบบพวก ambient นะคะ นั่นคือกลิ่นแบบกลิ่นน้ำตรงนี้ก็จะมีกลิ่นท้องฟ้ากลิ่นแสงกลิ่นแบบอากาศอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราอะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจที่ว่าน้ำอากาศอะไรของแต่ละคนอะมันก็กลิ่นไม่เหมือนกันเว้ยบางคนเฮ้ยอากาศสดชื่นก็สดชื่น บางคนอากาศขมุกขมัวเฮ้ยอยากแบบเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ ก็มันจะออกมาเป็นแบบไหนละแม่นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ Acquadigioia นะคะ มีโน้ตนะคะ นั่นคือ Top Note มีAmalfi นะคะเลมอนคือเป็นเลมอนแถบอิตาลีในแง่นั้นนะคะ แล้วก็มีมิ้นท์ก็มีความแบบ fresh ใช่ไหม แล้วก็middle note นะคะ มี jasmine peony แล้วก็ pink pepper นะคะ น่าสนใจตรง pink pepper นะ มันจะแบบใส่มาเพื่อบอกความแบบดูซ่าซ่าหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัว base note นะคะ มีVirginia cedar นะคะ French labdanum นะคะ แล้วก็ brown sugar เป็นแบบความหวานของน้ำตาลอะไรเงี้ย labdanum เป็นดอกไม้ที่มีความเป็นแบบambery นิดๆ แล้วก็มีความ leathery คือมีความเป็นหนัง มีความคือกลิ่นจะมีความ deep deep หน่อยนะคะ อ่ะโอเคลองกันเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบ พุ่งตรงว่า เลิศนะคะ หอมมากจริงๆโอ้โอ้โห คือเขาทำกลิ่นแบบ กังวานแล้วกัน ดมแล้วมีความใสกังวานนะคะ ไม่เป็นแบบตึบๆนะ คือแบบลาย Gioia ทั้งหมดน่ะ มันเป็นแบบลายที่มีความกังวานใสๆนะคะ คือเป็นน้ำหอมแบบ day อะคือแบบว่า everyday ใช้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ที่มันขึ้นมาเลยคือเป็นกลิ่นมะนาว แต่ว่าไม่ใช่มะนาวแบบเปรี้ยวๆนะ เป็นมะนาวละมุนที่แบบเหมือนมะนาวแป้งๆหวานๆนะคะ เราว่ามัน ด้วยความที่มันมีbrown sugar แบบเหมือนเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ดูนวลมากเลยนะคะ หอมอะเป็นกลิ่นแบบผู้ดีอะเธอ คือเหมือนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบ ฉีดอันเนี้ยไปคือแบบต้องไปล่องเรือในแถบแบบเมดิเตอร์เรเนียน ในแง่นั้นเลยอะคือแบบหอมมากจริงๆ เป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกความเป็น moist moist นะคะ เป็นแบบว่าอะด้วยความตีความเพราะมันคือแบบน้ำใช่ไหมเป็นแบบว่าตัวแทนของน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบสดชื่น มีความแบบ fresh fresh มีความ moist หน่อย ดมแล้วรู้สึกไม่แห้ง คือถ้าดมแล้วแห้งๆ มันจะเป็น scent ของพวกแบบvetiver หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มีแบบนั้น มันจะมีความแบบดูเป็น moist moist นะคะ ชอบมาก แล้วก็กลิ่นที่มันพุ่งขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือพวกมะลิค่ะ พวก floral ที่เป็นโทนแบบ white floral แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบหนักขนาดแบบพวกกาเดเนียอะไรไม่ใช่นะ เป็นมะลิเบาๆ ผสมกับมะนาวหวานๆนะคะ รองมาด้วยพวกกลิ่นแบบหวานๆของน้ำตาลนะคะอันนี้ก็หอมมากจริงๆ ก็ไม่แปลกใจเลยที่มันจะเป็นหัวธงนะ ที่ทำให้ตัวอื่นมันงอกขึ้นมาได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ตัวนี้คือ ใครฉีดก็ได้ นี่รู้สึกได้ว่ามันแบบเป็นใครก็ได้ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะคะ เป็นยูนิเซ็กมากๆเลย โอเค happy นะคะ ตัวนี้แล้วแพ็กเกจที่แบบทำใหม่ก็ดูแบบ น่ารักกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้ในแง่นั้นอ่ะโอเคต่อเลยนะคะ เรามีน้ำแล้ว เราก็จะมีท้องฟ้านะสิคะนั่นก็คือ ปิง Skydigioia นะคะ ตัวนี้เป็นแบบว่าตีความความเป็นท้องฟ้าในแง่นั้นเป็นแบบว่า เอ้ย เออเอาเหอะนะคะ ตัวนี้ <laughs> คืออยู่ดีๆ เนื้อเรื่องก็หมด งงมากนะคะอ่ะอันนี้นะคะตัว top note เนี่ยจะเป็นกลิ่น ลิ้นจี่กับแพรอุ้ยมันเป็น2อันที่แบบ เหมือนแค่นี้ฉันก็จะแบบว่าทำไมฉันก็จะทำไม กดเงินได้เลยนึกออกปะคือเป็นกลิ่นแบบเปิดมาด้วยโทน fruity ที่เป็นลิ้นจี่กับแพรนี่คือแบบเป็นมิตรกับความ feminine มากๆเลยนะคะ <laughs> อ่ะมี middle note นะคะมี pink peony แล้วก็ rose ก็ดูเป็นกลิ่น feminine อีกแล้วเป็นบอกดอกโบตันแล้วก็กุหลาบนะคะคือแบบแค่นี้ก็ดูแบบเฮ้ย ในแง่นั้นนะคะ แล้วก็ตัว base note นะคะ มี blackberry นะคะ มี white musk นะคะ แล้วก็ cedar ก็ดูเป็นอบอุ่นเนาะ มีเป็นความแบบ fruity floral แล้วก็อบอุ่น อันนี้ดูแบบจะแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงกินผู้หญิงผู้หญิงในแง่นั้น ผู้หญิงแบบเฮ้ย ฟ้าฟ้าฟ้าแบบฟ้ารักพ่อค่ะ ในแง่นั้นนะคะ ฉีดเลย Skydigioia ตัวนี้จะเป็น fruity นะคือเราลองหมดทุกตัวแล้วแหละ ตัวนี้จะเป็นมีความ fruity หอมมากแต่แบบกลิ่นแบบ อ่ะโอเคมัน lean ไปทางกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนะคะ ซึ่งมันจะมีความหวานหวานของผลไม้ แต่ ก็ยังไม่เปรี้ยว แล้วก็ไม่แหลมด้วย มีความแบบละมุนนวลนวลมีความเป็นมัส แล้วก็ผสมกับ อันเนี้ยเอาพูดตรงว่ากุหลาบกับ peony มันมาเท่าๆกันนะ มันแบบรู้สึกว่าเป็นกุหลาบที่มีมวลนุ่มๆนะคะ แล้วก็ ตัวลิ้นจี่ไม่ได้แหลมไม่ได้เปรี้ยวนะ เป็นมาแบบหวานๆแบบเฮ้ยดีมากอันนี้ คือลิ้นจี่อะแพ้แพรคือแพรพุ่งขึ้นมามากกว่าลิ้นจี่นะคะ เอาง่ายๆคือเราดมนะ มีแพรมี กุหลาบกับ peony แล้วก็มี white musk ที่ชัดเจนเลยนะคะอีตัวแบล็คเบอร์รี่หรือว่าตัวซีดาที่เป็นแบบโน้ตที่มีความเป็น woody อะไรเงี้ย อาจจะแบบว่ามาหลังๆ แต่ปื๊ดแรกอะเป็นประมาณนี้นะคะ มีความเป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้แล้วก็มีความแบบสดชื่นในความที่เป็น di GIOIA นี่คือสดชื่นทุกตัวเลยนะคะอ่ะโอเคต่อไปเลยนะคะ กับอีกตัวหนึ่งมีฟ้าแล้ว เฮ้ยก็ต้องมีแสงนวลนวลชวนให้คนขังใคร ร้องทำไมนะคะอ่ะโอเคแสงก็มานะคะ Lightdigioia นะคะ ก็คือมีความเป็นตัวแทนของแสงว่ะ คือกลิ่นมันอาจจะต้องมีความ bright เนาะ มีความสว่างสว่างอะไรอย่างนั้น คือแบบ แค่เห็นสีก็รู้แล้ว เอ้ย มันมีความสว่างสว่างในแง่นั้น เอ๊ะ แล้วเขาจะตีความความสว่าง ยังไง มาโอเค ตัว Lightdigioia นะคะ มีตัว Top Note แค่1ตัวคือ Bergamot นะคะ ตัว Middle Note นะคะ มี Gardenia แล้วก็ Jasmine เป็นโทน White Floral ทั้งหมดเลย อุ๊ย จะยังไง เพราะว่า White Floral กับน้อยหนึ่งคือบางทีแบบ ถ้าหนักเกินมันก็ไม่ไหวแซว มันก็แบบดูแบบจริงหรออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ base นะคะ มี White Musk แล้วก็ Woody Note เฮ้ย ตัวเนี้ยคือแค่ดมแค่เนี้ยเราพอจะรู้แล้วละมันเป็นโทน White Floral แน่ๆนะคะ แล้วก็มันจะมาด้วยความเป็น citrus นิดๆ ด้วยความที่เป็นเบอร์กามอตนะคะ อ่ะ โอเค ฉีด Lightdigioia ตัวเนี้ยก็คือกลิ่นสว่างจริงนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันมาในแนวไหน พอดมปุ๊บ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าวางลอยยัง เป็นไรสวดพระเหรอฮะไม่ใช่คือแบบว่า ได้กลิ่นแบบมะลิอะนึกออกปะคือแบบ แม่เราเฝ้าอะไรเห ในแง่นั้นคือแบบ คืออีกนิดนึงเนี่ยเปแบบไกวแล้วนะแบบเปปุ๊บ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 ลูกแบบร้อนกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วนะงงมาก คือมันเป็นกลิ่นมะลิค่ะ เป็นกลิ่นแบบมะลิที่ค่อนข้างจะถูกขยาย คือมะลิเนี่ยปกติมันจะมาเป็นเหมือน เราเรียกว่ามะลิเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งผงชูรสนะในน้ำหอมที่ทำให้แบบความเป็น fruity floral มันเข้าๆกันได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบน้ำโดยโรยดอกมะลิก็เออขึ้นมาในแง่นั้นนะนึกออกปะแต่แบบว่ามะลิอันเนี้ยนะคะ ถูกขยายให้มันกลายเป็นมะลิมากขึ้นนะคะ ด้วยหนึ่งก็คือใส่ความเป็นกาดีเนียเข้ามา ซึ่งกาดีเนียมันมาในโทน white floral อยู่แล้ว มันอยู่ด้วยกันมันยิ่งเสริมพลัง แต่ว่า พลังที่มันเสริมมาเนี้ย กาดีเนียไม่ค่อยรู้สึก เพราะว่าฉันจะไม่ค่อยรู้แบบไม่ค่อยชอบกาดีเนียเท่าไหร่ เพราะมันรู้สึกมันหนักไป แต่ว่าอันเนี้ยมันดันไปเสริมพลังให้มะลิให้แบบว่ามันพุ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ เบอร์กามอตตอนต้นเนี่ย มาเบาๆเท่านั้นเอง ไม่ได้มาแบบอู้เบอร์กามอตในแง่นั้นไม่ขนาดนั้นนะคะ <laughs> คือมันไม่เขียวขนาดนั้น แล้วก็คือมันเสริมกับมะลิได้ดีมากเลย คืออันเนี้ยคือเป็นตัวอย่างที่เรารู้สึกว่ามันก็เก๋ที่ว่าเราแบบ มะลิอะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถูกดันมาเป็นแบบ ตัวจุดเด่นอะไรขนาดนั้นในน้ำหอมนะ ส่วนใหญ่ก็คือมะลิจะเป็นเหมือนแบบผงชูรสเป็นรองๆเป็นช่วยๆนะ แต่ตัวนี้คือมะลิแบบ มะลิ มะลิมากนะคะ แล้วก็ตัว base เนี่ยก็ดูเสริมกันแหละเป็น white musk นะคะ เป็นในโทนมัสที่แบบว่าอ่ะหอมๆติดเป็นกลิ่นตัวแบบคนหอมในแง่นั้น มะลิ มะลิมะลินะคะ แล้วก็มีแบบว่าความแบบก็แต่ก็ไม่หนักนะ ไม่ใช่มะลิที่แบบว่าพอดมแล้วแบบ แม่เราเฝ้าอะไร ไม่อาจจะแบบ แม่เราเฝ้าอะไร อย่างนี้ท่านทำไมนะคะ จริงนะคะ มันเป็นแบบว่ามะลิแบบเบาๆลอยๆนะคะ ซึ่งอันนี้คือเราว่ามันน่าจะเป็น love hate ละกัน คือเหมือนว่าถ้าใครชอบมะลิ you ชอบมาก แล้วก็คนที่ชอบมะลิต้องเป็นมะลิที่แบบ real มะลินิดนึง คือแบบว่าอ่ะชอบมะลิในกลิ่นที่แบบว่าดูเป็นแบบมะลิจริงๆอ่ะ เออ จะชอบอันนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามัน too much เกินไป ความเป็นมะลิมันเยอะเกินไป อยากให้เอาอื่นมาช่วยนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใคร love มะลิ you go to Lightdigioia ได้เลยนะคะ กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างเนไปจนไกล โอเค ต่อ <laughs> ฉันทำทำไมวะ อ่ะ โอเคค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ในตระกูล di GIOIA ที่เรามีนะ ซึ่งในเคาน์เตอร์ไทยอ่ะก็มี 4 ตัวนี้นะ ที่เราแบบรีวิวนะคะ แต่ที่แบบเมืองนอกอ่ะเขาจะมีตัวแบบใดๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ไม่มี หรือว่าใครหาได้ก็มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะว่า จริงๆมันมีตัวนี้ด้วยนะคะพี่อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ โอเค มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งแอบบอกว่าเป็นตัวที่ดิฉันชอบที่สุดเลย เพราะว่าฉันรู้สึกมันเป็นความเก๋ มันเป็นกลิ่นที่ดมแล้ว ดูเก๋ๆไงไม่รู้แซว นะคะ นั่นก็คือ Air นะคะ Airdigioia นะคะ ก็บอกอ่ะพี่มันอันเดียวกับดูตัว Acquadigioia หรือเปล่า มันจะออกแบบฟ้ากว่านิดนึงค่ะ คือถ้าแบบมองแยกๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่ต่าง แต่ถ้าเอามาเทียบกันเงี้ย เฮ้ย อันเนี้ยจะมีความฟ้าขึ้นมากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็ตัวเนี้ยจะมีความแบบตีความอากาศ ซึ่งแบบ เฮ้ย อากาศอะมัน สร้างไงอย่างเงี้ยนะคะ ตัว top note ตัวเนี้ยก็จะมี salt งงปะมีเกลือเป็นกลิ่นเกลือวะแล้วก็มีneroli นะคะ ก็คือเป็นพวกตระกูล orange blossom อะไรอย่างเงี้ย ตระกูลแบบดอกส้มนะคะ แล้วก็ mandarin orange ก็คือเป็นกลิ่นโทน citrus ที่มากับความเป็น salty นิดๆ เป็นแบบว่าเกลือเกลือเฮ้ย แค่นี้ก็ดูแบบ เฮ้ย เป็นคนเก๋ในแง่ที่แบบว่าเกลือเกลือเฮ้ย งงปะ แล้วก็ตัว middle note นะคะ มี peony นะคะ มี ylang ylang นะคะ แล้วก็มี orange blossom อ่ะ โอเค มีความเป็น orange blossom ที่มาต่อเนื่องความเป็น neroli มาแบบ ดึงกลิ่นให้มันแบบว่ายังยาวนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็บวกกับพวกดอกไม้ที่มีกลิ่นที่ค่อนข้างแรง ylang ylang นี่ก็ค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็base นะคะ มี cypress นะคะ มีมอส มีpatchouli นะคะ มี cashmere wood นะคะ คือ base อันนี้จะมีความแบบเยอะหน่อย แล้วก็มีความเป็น woody มีความ green note แล้วก็แบบเหมือน base เขาจะมีความแน่นกว่านะคะ อ่ะ มา Airdigioia นะคะ กลิ่นอากาศ มันยังไง มีความสุขมาก คือกลิ่นมันมีความลอยมาก แล้วก็ ปึ๊ดแรกนะ ตอนดมดมปุ๊บนะ patchouli อ่ะพุ่งขึ้นมาเลย คือพิมเสนอะแซงพรวดขึ้นมาจากทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ความซอลความเค็มอะไรเงี้ย ไม่ค่อยรู้สึกนะคะ ไม่ได้แบบว่าดมแล้ว พี่หนูจะดูเป็นแบบว่า ผู้หญิงเค็มๆไหมอะ หนูไม่เค็มในแง่นั้นเว้ย ถ้าหนูไม่อาบน้ำมันหนูเค็มจริงเว้ยนึกออกปะ มันไม่ใช่ทาตัวกัดปาก <laughs> มันไม่ใช่ในแง่นั้นนะคะ มันมีความ patchouli พุ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็รองมาด้วยพวก Orange Blossom นะคะ ซึ่ง กลิ่นมันมีความเป็นตระกูลแบบ ตระกูลความเป็นน้ำหอมแบบดูแน่นกว่าเพื่อนนิดนึงอ่ะ มันดูแบบอย่างอื่นมันยังดูเบาๆลอยๆใช่ไหม อันนี้ลอยจริงแต่ในมวลความลอยนั้นก็มีมวลนะคะ เหมือนอันอื่นเป็นลูกโป่ง แต่อันนี้เป็น บอลลูน <laughs> คือมีคนนั่งไปด้วยมันก็เลยหนักหรอ ในแง่นั้น มันเป็นกลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่นลอยๆที่มีมวลนะคะ แล้วก็มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกัน มีความแบบมี patchouli มีอีแรงอีแรงมีอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะดมแล้วเราจะเหลียวหลังอะมองแล้วอุ๊ย อะไรหรอในแง่นั้นแบบ <laughs> ในแง่นั้น หอมตัวเนี้ยคือเราชอบสุดเลย เรารู้สึกว่าโอเค คือน้ำหอมโทน fresh อะเราก็พุ่งตรงนะว่าเราอะเป็นคนไม่ค่อยชอบน้ำหอมที่มาในโทนแบบดมแล้วนึกถึงสีฟ้าสีเขียวจะไม่ค่อยแบบเป็นในแง่นั้นโทน crisp โทน fresh อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย แต่ว่าอันเนี้ยได้เพราะมันมีตัวอื่นปนๆมาด้วยให้มันรู้สึกแบบสว่าง แต่ก็แบบว่าเฮ้ยไม่สว่างจนเป็นฟ้าจนเป็นเขียวแบบขนาดนั้นอะ มันแบบดีมากเลยนะคะ ตัว Airdigioia นี่รู้สึกว่าอะชอบอะคือแบบ หอมมากในแง่นั้นนะจ๊ะอ่ะโอเคนะคะ ก็ 4 ตัวนะคะ ก็สรุปกันแบบง่ายๆแล้วกันเนาะตัวที่เป็นตัวแรกก็คือ Acquadigioia เนี่ยก็ง่ายๆนะคะ คือใช้ได้ง่ายๆ มีความ moist มีความเป็นน้ำน้ำมีความเป็นแบบว่าไม่ใช่น้ำในโทนเผ็ดๆที่แบบบางอันน่ะเขาจะเป็นพวก water อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะใส่ความเป็นเผ็ดๆเข้ามาใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นน้ำที่เย็นๆนิ่งๆ เหมือนแบบว่าทานน้ำแข็งละลาย feel นั้นน่ะคือแบบว่าน้ำที่มีความเย็นฉีดแล้วเย็นอุณหภูมิห้องลดลงแบบ10องศา แล้วก็ ใครใช้ก็ได้นะคะ คือเข้ากับคนได้หลายบุคลิกนะคะ แล้วก็ฉีดกลางวันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแบบไม่มึนนะคะ ก็แบบทำงานได้ดีนะคะ ส่วนใครที่ชอบความเป็น fruity go to Skydigioia ค่ะ มีความเป็นfruity เพิ่มขึ้นมานะคะ มีลิ้นจี่มีแพร ซึ่งลิ้นจี่อาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะ มีแพรที่แบบว่าโดดเด่น แล้วก็มากับพวกกุหลาบแล้วก็โบตัน หอม อันนี้ก็หอม คือใครที่ชอบ fruity อ่ะ แบบขยับไปทาง fruity หน่อย Sky นะคะ ส่วนใครที่แบบว่าชอบกลิ่นโทน white floral หรือมะลิเป็นพิเศษ แล้วอยากได้น้ำหอมมะลิแบบมะลิ มะลิแบบมะลิแบบโอ้โห มาทั้งสวนในแง่นั้นก็คือ Lightdigioia นะคะ เป็นมะลิแบบมะลิในแง่นั้นนะคะ ส่วนAirdigioia เนี่ยเป็นความนุ่มลึกกว่าคนอื่นละกัน มีความเป็นมวลมากกว่า ลอยๆเหมือนกัน แต่มีความเป็นมวล มีความแบบซับซ้อนมากกว่า มีความเป็น patchouli มีความเป็น orange blossom นะคะ เป็นแบบว่ารู้สึกแบบ คือรู้สึกแบบว่าซับซ้อนรู้สึกแพงกว่าเพื่อนอะอันเนี้ยไม่รู้นะในความรู้สึกนะแล้วก็รู้สึกมี character ที่แบบเป็นคนเก๋อะนะคะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่หอมดีเหมือนกันนะคะอ่ะถ้าให้ดิฉันเลือกคือฉันชอบ Airdigioia ที่สุดนะคะรองลงมาก็ทั้ง3ตัวนั้นนะเท่าทั้ง2ตัวนี้อ่ะ2ตัวเนี้ยเท่ากันส่วนตัวที่เป็น light เนี่ยอาจจะแบบว่าเฉพาะกลุ่มนิดนึงใครที่ชอบ White Flower หรือ White Floral ที่เป็นแบบมาลีในแง่นั้นก็คืออ่ะลองไปดมดูนะคะก็ที่เคาน์เตอร์ก็เราเห็นว่ามีแค่แบบ4ตัวนี้นะคะก็อ่ะโอเคค่ะก็ต้องแบบว่าขอบคุณ Armani อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ส่งมาให้ดมกันแล้วก็ได้ทำแบบคลิปให้คุณผู้ชมได้รู้ว่ากลิ่นมันสวยประมาณไหนอะค่ะพี่ คราวนี้ก็แบบว่าไปเลือกกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะก็จะประมาณนี้นะคะใครชอบแบบว่ากลิ่นไหนก็ไปลองดมกันดูนะจ๊ะอ่ะโอเคถ้าชอบนะคะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องnoyneungmakeupด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนื้อจ้ะ ในแง่นั้นอ่ะโอเคค่ะใครมีน้ำหอมอะไรที่อยากให้แบบว่าลองดมหรือว่าอะไรอย่างนี้อีกนะคะก็บอกกันมาได้นะคะยินดีที่จะไปดมนู่นนี่นั่นหรือว่าเอามาทำคลิปให้คุณผู้ชมแบบว่าดูกันนะคะอ่ะโอเคค่ะวันนี้ขออนุญาตไปแล้วนะคะคือ จะแบบว่าไปตากอากาศที่มีแบบแสงแดดท้องฟ้าแล้วก็ลงเล่นน้ำแซวนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีอุ้ยมาสองมือแล้วกันสวัสดีค่ะ <laughs> แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกตะลังเมื่อยังนอนเปล โห 100% อะ มะลิแบบ ลาเฝ้าโอไล อ่ำเลืองนะ <laughs> รีวิวเดือนสิงหาไหมหรือยังไง แม่